สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูหนึ่งอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูหนึ่งจะพาเด็กๆนะคะ ไปทำกิจกรรมศิลปะนะคะ วันนี้เราจะทำของขวัญให้คุณแม่กันนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีกระดาษ เอ สี่ นะคะ กระดาษกล่องลังนะคะ สีเทียนหรือสีไม้นะคะ กาว ดินสอ กรรไกร ไม้ตะเกียบ แล้วก็สกอตเทปนะคะเด็กๆถ้าเด็กๆเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ
เริ่มจากเด็กๆเอามือวางลงไปบนกระดาษนะคะ แล้วใช้ดินสอลากตามรอยมือค่ะ ท่านเด็กๆไม่ถนัดอาจให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยลากให้ได้นะคะ ค่ะ และเมื่อได้รูปมือแล้วนะคะ เด็กๆสามารถวาดเพิ่มเติมนะคะ ตกแต่งตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยค่ะ และเมื่อวาดเสร็จแล้วเราก็จะมาระบายสีกันค่ะ สามารถใช้ได้ทั้งสีเทียนและสีไม้นะคะ ตามที่เด็กๆชอบเลยค่ะ เมื่อเด็กๆระบายสีนะคะ ระบายสีให้สวยเลยค่ะ และเมื่อเสร็จแล้ว เราใช้กรรไกรค่ะเด็กๆตัดรูปตามรอยมือเลยนะคะ ค่อยๆตัดไปเรื่อยๆนะคะ ตามเส้นที่เราวาดไว้ค่ะ เมื่อเราวาดรูปเราตัดเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆเราก็จะได้มือแบบนี้นะคะ วันนี้เราจะมาลองใส่กระดาษกล่องค่ะเด็กๆ เพื่อให้แข็งแรงทนทานนะคะ เราก็จะนำกาวมาทาด้านหลังของมือค่ะเด็กๆ ทาให้ทั่วๆนะคะ จากนั้นใช้กรรไกรตัดตามรอยมืออีกครั้งหนึ่งนะคะ ขั้นตอนนี้เด็กๆอาจให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยได้ค่ะ เพราะกระดาษกล่องจะหนานะคะ จะต้องใช้แรงเยอะ ขั้นตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ช่วยได้ค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราเอาไม้มาทำเป็นก้านค่ะเด็กๆ คุณครูใช้ไม้ตะเกียบนะคะ เด็กๆสามารถหาที่มีอยู่ได้ที่บ้านนะคะ แล้วเราใช้สกอตเทปติดที่ด้านหลังนะคะเด็กๆ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะวาดใบค่ะเด็กๆ เมื่อวาดใบเสร็จแล้ว ระบายสีด้วยนะคะ เมื่อระบายสีเสร็จแล้วนะคะเด็กๆ นำกรรไกรมาตัดไปตามรูปแบบที่เราวาดไว้ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้นะคะเด็กๆ ก้านเด็กๆสามารถทำให้เป็นสีเขียวได้นะคะ โดยใช้สีเทียนระบายหรือจะใช้กระดาษสีเขียวพันรอบๆก้านก็ได้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ อย่าลืมทำของขวัญให้คุณแม่นะคะ แล้วมอบให้คุณแม่ในวันแม่นะคะ และอย่าลืมส่งคลิปวิดีโอนะคะ หรือว่ารูปภาพมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชมด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย